ครับผมทอดกฐินเสร็จแล้วนะครับ กำลังทยอยออกจากหน้าวัดนะครับ วัดใหม่สามัคคีชายแดนนะครับ ทอดกฐินเสร็จแล้วนะครับ รถกำลังทยอยออกมานะครับ
มันร้องว่าไม้แดงอะไรนะ โอ้โห เด็กวัดมาเองเลยนะ